ชาวราศีมังกรทุกท่านช่วงนี้ก็เป็นช่วงของเดือนมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดซึ่งในช่วงนี้ จะมีสิ่งดีๆเข้ามาหาท่าน สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีมังกรภายในช่วงนี้จะนำพาสิ่งที่ดีๆมีคุณค่าบางท่านนั้นจะมีโอกาสได้เปลี่ยนงานที่ทำอยู่ บางท่านจัดว่างานที่ท่านทำใหม่นั้นก็ถือว่าเป็นงานที่ยั่งยืน และมั่นคงถาวรและจะมีเจ้านายรัก มีเจ้านายคอยสนับสนุนท่าน ในช่วงนี้ถือว่าเรื่องดีๆก็มีเข้ามาหาท่านแต่เรื่องที่ท่านต้องระวังก็มีอีกเช่นเดียวกันให้ท่านระวังในเรื่องของเพศตรงข้าม อาจจะมองเราในแง่ลบ เขาอาจจะเห็นเราดีกว่าเขาในช่วงนี้เขาอาจจะไม่ค่อยพึงพอใจถ้าหากว่าทำงานร่วมกันในช่วงนี้ให้ท่านระวังเขาไว้เขาอาจจะทำให้งานของเรานั้น ล่าช้า <coughs> ลงไปได้ <coughs> ในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีมังกรนั่นต้องระวังเขาไว้อีกอย่างหนึ่ง ถ้าหากเราทำงานอยู่ร่วมกันหลายคนหรือว่าทำงาน <coughs> ในส่วนมาก ก็ให้ท่านระวังอาจจะมีคนคอย จ้องจับผิดมาเราอยู่บางทีบางครั้งนั้นอาจจะทำให้ตัวเรานั้นต้องมีการหวาดระแวง เกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานร่วมกันในช่วงนี้ การเงินการทองชาวราศีมังกรพูดถึงในเรื่องของการเงินในช่วงนี้นับตั้งแต่เดือนมกราคมเป็นต้นไป จนถึงเดือนกุมภาพันธ์นั้นรับรองว่าในเรื่องของการเงินการทอง ท่านมีจะ ท่านจะมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมอ มีมากไม่ขาดมือ เงินทองที่ท่านได้มานั้นก็ จะมาจากน้ำพักน้ำแรงชาวราศีมังกรในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่าน ยิ่งขยันท่านทำงานท่านก็ยิ่งมีเงินเหลือเก็บเหลือใช้อีกต่างหากในช่วงนี้ ในช่วงนี้ชาวราศีมังกรนับว่าท่านเป็นคนที่เรียกว่าใจดี อันนี้แหละจึงต้องขอเตือนท่านไว้สักหน่อยว่า ถ้าหากว่าใครมาชักชวน ไปในเรื่องของการทำค้ำประกันไม่ว่าจะมาเตือนหรือว่าจะมาชวนท่านไปทำค้ำประกันอะไร ในช่วงนี้อย่าใจอ่อน <coughs> เป็นเด็ดขาด ถ้าหากว่าเราใจอ่อนแล้วมิฉะนั้นตัวเราจะเดือดร้อนในภายหลัง บางท่านนั้นที่ปล่อยเงินกู้ ในช่วงแรกๆนั้นท่านก็จะมีดอกที่ดี พอนานหน่อยก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เขาอาจจะคอยหลบหน้าเรา ไม่อยากจะเจอเจอหน้าเรา อย่างนี้ตัวเราก็ต้องเตรียมใจไว้บ้าง สำหรับชาวราศีมังกรในช่วงของเดือน มกราคมติดต่อกับเดือนกุมภาพันธ์นั้นในช่วงนี้ถือว่า ในด้านของความรักความใคร่ของในช่วงของปีใหม่แล้วนี้ จะมีคนเข้ามาทาบทามหรือว่าจะมีคนเข้ามาหาท่าน สำหรับท่านที่ยังเป็นโสดในช่วงนี้จะมีแม่สื่อแม่ชักเข้ามาทาบทามติดต่อ ถ้าหากว่าเราเห็นดีเห็นงามก็คงจะต้องสละโสดอย่างแน่นอนถ้าหากว่าคนที่มีคู่อยู่แล้วช่วงนี้ ก็ให้มันเอาอกเอาใจกันบ้างช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ท่าน ทำงานมากมายบางท่านนั้นก็ต้อง มีภารกิจต้องออกไปทำงานนอกบ้านเกี่ยวกับในเรื่องของการงาน จึงทำให้ครอบครัวของท่านในช่วงนี้ต้องอยู่ห่างกัน จึงทำให้ท่านนั้นถ้าหากว่ามีเวลาพบกันก็ให้เสริมความรักด้วยการ ทำบุญทำทาน ในช่วงนี้จะทำให้ความรักของท่านนั้น มั่นมั่นคงและยั่งยืนต่อไป เรามาดูในด้านของโชคลาภในช่วงของเดือนนี้ซึ่งเป็นเดือนมกราคม จะมีบางสิ่งบางอย่างนั้นเข้ามาหาท่านซึ่งจะเป็นลาภเล็กๆไม่มากนักในช่วงนี้เกี่ยวกับในเรื่องของโบนัสหรือว่า เงินที่ท่านทำงานอยู่ในช่วงนี้ ถ้าหากว่าท่านทำการค้าขาย ก็จะขายดิบขายดีจะมีลูกค้า ทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่เข้ามาอุดหนุนกัน <coughs> อย่างมากมาย ในเรื่องของการเงินการทองในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีมังกรนั้นก็มีความ ที่เรียกว่าเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านหลายช่องทางท่านจะหยิบจับอะไรในช่วงนี้จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับชาวราศีมังกรอย่างแน่นอนในเรื่องของการเงินการงานในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีมังกรนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีในช่วงของเดือนมกราคม ในช่วงนี้ชาวราศีมังกรนั้นในเรื่องของการงานก็ถือว่า มีโชคมีลาภท่านจะมีงานที่ดีเข้ามาเสริมอยู่เรื่อยๆงานทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทำนั้น จะเป็นงานที่ยั่งยืนและถาวรทำแล้วจะมีชื่อเสียงโด่งดังตัวของท่านนั้นจะมีเกียรติยศอีกต่างหาก ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับบริษัทหรือว่าห้างร้านต่างๆในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านดี จะมีคนให้การสนับสนุนท่านอยู่เรื่อยๆจึงทำให้การงานของท่านนั้นผ่านไปได้ด้วยดี ถ้าหากว่าท่านทำงานส่วนรวมกันหลายคนอันนี้ให้ท่านระวังไว้บ้างจะเป็นการดีอาจจะมีคนคอย จ้องอิจฉาหรือว่ามีคนคอยริษยาท่านท่านอาจจะโดน บางคนนั้นมาจ้องจับผิดหรือว่าคอยเอารัดเอาเปรียบท่านให้ท่านระวังไว้บ้างจะเป็นการดี แต่ในเรื่องของการงานจะไม่มีปัญหาอะไรในช่วงนี้การเงินการทองก็ถือว่าดีท่านจะมีจับจ่ายใช้สอย อยู่เสมอท่านอยากได้อะไรในช่วงนี้ก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่านไม่ว่าท่านอยากจะได้ของแพง หรือของใหญ่ๆโตๆท่านก็จะได้ท่านจะมีรายรับเข้ามาจุนเจือจึงทำให้ท่านนั้นมีเงินมีทอง จับจ่ายใช้สอยได้ชาวราศีมังกร ในช่วงของเดือนมกราคมติดต่อกับเดือน กุมภาพันธ์นั้นถือว่าดวงชะตาของท่านดีนับตั้งแต่ในช่วงของวันที่ยี่สิบของเดือนมกราคมที่มีดาวพระพุธนั้นเข้าสู่ในราศีมังกร อันช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีมังกรจะโดดเด่นอย่างมากภายในช่วงของกลางเดือนมกราคมนี้ ดวงของท่านจะแข็งแกร่งทำอะไรจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นท่านจะลงทุนอะไร ในช่วงนี้ก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นการงานการเงินถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดีถ้าหากว่าท่านทำการค้าขายก็จะมีกำไรกำไรที่ดี จะมีคนเข้ามาช่วยและมีคนคอยสนับสนุนท่านในเรื่องของการเงินอีกเช่นเดียวกัน ถ้าหากว่าท่านเงินทองไม่พอใช้หรือว่าขาดมือ ในช่วงนี้ก็จะมีคนให้การสนับสนุนท่าน อยู่เรื่อยๆการเงินการทองถือว่า อยู่ในช่วงที่ดี ชาวราศีมังกร ในช่วงของวันที่ยี่สิบที่มีดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีของเรานี้นั้น ในเรื่องของการงานการเงินจึงมีความสำเร็จอย่างสูงทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะมีความร่ำรวยเกิดขึ้นบางคนนั้นจะร่ำรวยมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำมีเหลือเก็บเหลือใช้อีกต่างหากในช่วงนี้บางคนก็มีเหลือฝากอีกในช่วงของต่อไปนี้ชาวราศีมังกรก็นับว่าอยู่ในจุดยืนที่ดีการที่ท่าน ทำอะไรก็จะมีคนให้กำลังใจท่านในช่วงนี้ในเรื่องของโชคลาภก็มีอยู่บ้าง แต่ก็ยังไม่มากเท่าไหร่ก็ให้ท่านระวังในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ ถ้าหากว่าไม่จำเป็นก็อย่าเพิ่งไปเสี่ยงในช่วงนี้อาจจะยังไม่ถึงที่ดีของเราอาจจะได้บ้างก็เล็กๆน้อยๆเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนั้นให้ท่านยับยั้งไว้ก่อนจะเป็นการดีรอไปอีกสักพัก ถ้าหากว่าเรารอไปในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์การเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็จะดีขึ้นกว่าเดิมในช่วงนี้ในช่วงนี้ชาวราศีมังกร พอถึงในช่วงของวันที่ยี่สิบห้ ห้า จะมีดาวอังคารนั้นเข้าสู่ในราศีเมถุนอันนี้ก็ถือว่าท่านต้องระวังสักหน่อยในเรื่องของการทำงานหรือว่าในเรื่องของการทำมาหากินในช่วงนี้จะฝืดเคืองจะติดขัดนิดหน่อยถ้าหากว่าเราทำงานเกี่ยวกับในเรื่องของ การที่ทำร่วมกันหลายคนในช่วงนี้ก็จะมีการหวาดระแวงหรือมันจะมีการคอยชิงดีชิงเด่นให้ท่านระวังไว้ในช่วงของวันที่ยี่สิบห้า ในช่วงของวันที่ยี่สิบห้าจะมีดาวอังคารเข้าสู่ในราศีเมถุนนั้นทุกสิ่งทุกอย่างต้องระวังไว้บ้างจะเป็นการดีสำหรับในเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง สิ่งของมีค่าอันนี้อย่าให้ใครเขาหยิบเขายืมจะเป็นการดีถ้าหากว่าท่านให้เขาเขายืม อาจจะไม่ได้คืนไปก็ได้ในช่วงนี้ถือว่าตอนเข้ามาเขาหยิบเขายืมก็ดีตอนที่เราจะเอาคืนอาจจะไม่มีให้เรา อาจจะต้องเป็นเรื่องเป็นราวเพราะฉะนั้นเราตัดไฟเสียแต่ต้นลมจะเป็นการดีเราอย่าให้ใครเขาหยิบเขายืมได้จะเป็นการดีในช่วงนี้ในเรื่องของคนรักคนใคร่ก็รู้สึกว่าดีในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านใดที่ยังเป็นโสด ก็จะมีคนนำพาหรือว่ามีแม่สื่อแม่ชักนำพาให้ท่านเข้ามารู้จักกัน จะเป็นรักที่ยั่งยืนและถาวรถ้าหากว่าท่านตกลงปลงใจหรือว่าท่านโอเค ก็จะมีการอยู่เย็นเป็นสุขหรือว่าจะมีการอยู่ร่วมกัน ทำมาหากินอยู่ร่วมกันต่อไป ก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองจะเป็นเนื้อคู่ที่ยั่งยืนและถาวรต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่ยี่สิบแปด จะมีดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีมีนในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของท่านก็อยู่ในจุดยืนอีกเช่นเดียวกันที่ดีการทำมาหากินก็จะมีความสดใสมีความสว่างไสวลงทุนอะไร ก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นชาวราศีมังกรในช่วงนี้ท่านจะหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ท่านรีบกอบโกย ท่านจะลงทุนอะไรรีบตัดสินใจได้เลย ในช่วงนี้ถือว่าเป็นดวงชะตาของท่านฟ้าเปิดแล้ว ดวงชะตาของชาวราศีมังกรนั้นมีความโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัด การประกอบกิจการต่างๆก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นเพราะฉะนั้น การทำมาหากินในช่วงของเดือนมกราคมติดต่อกับเดือนกุมภาพันธ์นั้นชาวราศีมังกร จะมีความสำเร็จต่างๆนานาท่านฟังกันแล้วทุกท่านก็ขอให้ท่านใช้วิจารณญาณในการที่เข้ามารับฟังเมื่อฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงามก็กดติดตามเพื่อให้กำลังใจกับผู้จัดทำรายการ ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังกันแล้วจงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี